รายงานผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามแผนงานอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาส สี่ ทิศทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาล เป็นไปตามแผน สาม ระดับคือ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง แผนแม่บทด้านความมั่นคง และแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแผนปฏิบัติการดังกล่าว เป็นแผนในการขับเคลื่อนงานประกอบด้วย สิบสาม แผนงาน ซึ่งแผนงานอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เป็นหนึ่งใน สิบสาม แผนงาน แผนงานอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ มีเป้าหมายสำคัญคือ สร้างความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาของรัฐ ประกอบด้วย สาม โครงการสำคัญคือ โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทั้งทางกายและจิตใจตามหลักศาสนา โครงการอำนวยความยุติธรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการเผยแพร่และอบรมหลักสิทธิมนุษยชน รวมทั้งกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง และมีหน่วยงานภายใต้แผนงานดังนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า กรมบังคับคดี กรมราชทัณฑ์ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยมีเจ้าภาพแผนงานคือ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ผลการดำเนินงานไตรมาส สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทั้งทางกายและจิตใจตามหลักศาสนา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ มอบเงินเยียวยาจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย ติดตามเยี่ยมเยียนผู้ได้รับผลกระทบจำนวน สามพัน ราย มอบเตียงบริจาคสำหรับผู้พิการติดเตียงจำนวน หกสิบหก เตียง นำผู้ประกอบการ สิบ ร้านออกงาน โอท็อปซิตี้ สองพันยี่สิบ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงินช่วยเหลือเฉพาะหน้า เงินฟื้นฟูสมรรถภาพ เงินยังชีพรายเดือน และเงินอุดหนุนแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ทายาทผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ได้รับทุนการศึกษารายปีต่อเนื่อง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ช่วยเหลือเยียวยาและพัฒนาความสัมพันธ์ มอบสิ่งของที่จำเป็นแก่ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัว โครงการอำนวยความยุติธรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ศูนย์ยุติธรรมชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยหก ศูนย์ ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายเบื้องต้นและบริการประชาชน จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อง โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชน จำนวน เก้าสิบเก้า รายเป็นผู้ประสานงาน เด็กและเยาวชนในชุมชนและสถานศึกษา จำนวน สามพันหกร้อยสิบ ราย เข้าใจภารกิจของกระทรวงยุติธรรม และเรียนรู้การเป็นจิตอาสาจากศูนย์ยุติธรรมชุมชน หนึ่งร้อยหก ศูนย์ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่สร้างการรับรู้กฎหมาย บทบาท ภารกิจของกระทรวงยุติธรรม ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สตรีมุสลิมในพื้นที่จำนวน ห้า ราย ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในพื้นที่ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำเร็จ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เรื่อง จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เรื่อง ประมวลข้อมูลและระดมความคิดเห็นจากผู้นำศาสนา หน่วยงานรัฐ และนักวิชาการที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงและแนวทางการพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายไกล่เกลี่ยอิสลาม ว่าด้วยครอบครัวและมรดกตามบทบัญญัติแห่งศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยงานภายใต้แผนงานอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม สามารถขับเคลื่อนงาน กำกับ ติดตาม และประเมินผลการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรายงานไตรมาสประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนได้รับความรู้จากสื่อประชาสัมพันธ์โปสเตอร์เผยแพร่ สร้างการรับรู้กฎหมายจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ห่างไกล จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เข้าถึงบริการเยี่ยมญาติทางไกลผ่านจอภาพ ความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีต่อการอำนวยความยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรม ร้อยละ แปดสิบสามจุดสองศูนย์ และเชื่อมั่นต่อการดำเนินงานของหน่วยงานภายใต้แผนงานอำนวยความยุติธรรม และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามศูนย์ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ประชาชนได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายและคดี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย กรมบังคับคดี ประชาชนทั่วไป ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ตัวแทนเครือข่ายบังคับคดี และวิทยากรตัวคูณ จำนวน สี่ร้อยสาม ราย มีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการด้านการบังคับคดีและการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหกสี่ กรมราชทัณฑ์ จัดการประชุมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้บริการเยี่ยมญาติทางไกลผ่านจอภาพ จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย บำรุงรักษาระบบเสริมความมั่นคงและอุปกรณ์เสริมความมั่นคง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประสานงานด้านการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยห้า ราย ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติ จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้า ราย ส่งเสริมให้มีเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงาน จำนวน เก้าสิบสาม ราย ประจำณสำนักงานอัยการ เรือนจำ และสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เป็นต้น เพื่อให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เรื่อง โครงการเผยแพร่และอบรมหลักสิทธิมนุษยชน รวมทั้งกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ พนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ให้การช่วยเหลือด้านการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เช่น ให้การเยียวยาค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาแก่ประชาชน มีหลักสูตรฝึกอบรมด้านสิทธิมนุษยชน และคู่มือการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการด้านสิทธิมนุษยชน สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐและภาคชุมชน อบรมหลักสูตรวิทยากรกระบวนการด้านสิทธิมนุษยชน ภาคประชาชนและท้องถิ่น แก่องค์การบริหารส่วนตำบลและศูนย์ยุติธรรมชุมชน ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จำนวน หกสิบเจ็ด ราย เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจด้านสิทธิมนุษยชนอย่างถูกต้อง และขยายผลด้านสิทธิมนุษยชน แก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชน ท้องถิ่น จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด ราย เครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษา ขยายผลการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนตระหนักรู้เรื่องสิทธิและเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน จำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เผยแพร่และประเมินผลสื่อการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ ทหาร ตำรวจ จำนวน ห้าร้อยสิบสอง ราย และครู บุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน สามร้อยห้าสิบหก ราย สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและพันธกรณีระหว่างประเทศ กลไกการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สิทธิพลเมือง เป็นต้น ให้แก่ภาคประชาสังคมและศูนย์ยุติธรรมชุมชน จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ราย สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาส สี่ สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาส สี่